สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับกัสนักเที่ยวอิสระนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆช่อง Camping Club Thailand มาบุกร้าน Weekend Camper นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับพี่ออฟนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ไปดูเลย สวัสดีครับพี่ออฟ
สวัสดีครับผม
อันนี้พี่ออฟนะครับจากร้าน
สวัสดีครับ
Weekend Camper นะครับ ขอถามหน่อยชื่อนี้มาได้ไง
ก็ปกติเมื่อก่อนได้เที่ยวแต่วันหยุดครับ
อ๋อครับ เอ้ยแล้วทำไมถึงมีโลโก้จิงโจ้ด้วย เพราะอะไร
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ออสเตรเลียแล้วเห็นเขาแคมป์กันพวกลุยๆ
อ๋อครับ
ก็เลยได้ติ๊กเกอร์ลายจิงโจ้มา
คือมันเป็นเอกลักษณ์มากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีแบบว่าป้ายนะป้องกันเรียกว่าไงระวังแคนการู
ครับผม
ระวังจิงโจ้อ่ะเนี่ยวันนี้ที่ผมมาเที่ยวที่ร้านพี่ออฟนะครับ ก็เพราะว่าอยากจะมาดู awning ใช่ไหม
Awning ครับผม
เนี่ยได้ข่าวว่าทำแบรนด์มาใหม่ล่าสุดเลยเป็นแบรนด์ Weekend Camper เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้างตัวนี้ ดียังไงข้อดียังไง
ก็ร้านเราขายจะเป็นตัวผ้า canvas ครับ มันจะกันแดดกันฝนได้ดีกว่า แดดร้อนๆอย่างบ้านเราเนี่ยโดนผ้า canvas แล้วข้างล่างเราก็
อือฮึ อ๋อมันก็จะเย็นใช่ไหม
เย็นสบายปรับสูงต่ำได้ครับ บิดนี่
ขอนิดหนึ่งพี่ออฟ
ปึ๊บแค่นี้เอง
อ่าฮะ ง่ายเนาะแล้ววัสดุเบาดูเบานะเนี่ย
เบาครับ
น้ำหนักทั้งหมดกี่กิโลครับถ้า
ผ้า 9 โลครับ
9กิโลเองโอ้โหสุดยอดนะครับเนี่ย อันนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสมาชิกต้องการ อยากจะ
ไซส์ 2.5 คูณ 2.5 4,500 เอง
ใช้ 4,500ถูกมากนะปกติ
ถูกสุดในประเทศไม่ต้องไปหาแล้ว
ปกติพวก awning เท่าที่ผมรู้เนี่ยมันก็ต้องมีราคาสัก 8-9 พันป่ะทั่วไปอันนี้คือที่ขายถูกนี่กลัวรวยหรือว่าอะไรครับ
ใช่ครับ
หรือบ้านรวยแล้ว
เออ แบ่งๆกันใช้ครับ
อ๋อแบ่งกันใช้อ๋อราคาเพื่อนเพื่อนเพื่อนพันธมิตรเนาะ
บ้านเรามันร้อน ใช้เหอะ ครับ
เฮ้ยดีมากอะ feeling แบบเหมือนมันไม่อบอ้าวอ่ะ
ใช่อันเนี้ยล่มเลย
แล้วกางง่ายเลยเนาะ
ง่ายครับ
อันนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ติดตั้งนี่ทำไง ก็คือมาให้พี่ออฟติดตั้งเลยป่ะฟรีป่ะหรือว่าไงฮะ
ฟรีครับ ถ้า rack รุ่นใหม่ๆ มันติดง่าย 5 นาที 10 นาทีก็เสร็จแล้ว
อ๋อเหรอครับเขาต้องซื้อพวกนี้ตัวล็อกมาไหมฮะอย่างนี้คือ
อันนี้ต้องเป็น rack หลังคาต้องเอามาเองครับ
อ๋อ ก็คือตัวนี้ก็ไปยึดติดกับตัวเมาส์ตรงนี้เนาะ
ใช่
โอเคเลย อันนี้ไซส์นี้กี่เมตรนะฮะ
2.5คูณ2.5
2.5 2.5 แล้วอีกไซส์หนึ่งคือ2จุดเลย
2 เมตรคูณ 2.5
อ๋อ2 เมตร
ของร้านเราจะดึงออกมา 2.5 ทุกรุ่นครับ
ได้ข่าวว่าไอ้รถเก๋งก็ติดได้เหมือนกัน
รถเก๋งก็ติดได้เดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะตัวนั้นจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งไหมหรือว่าแบรนด์เดียวกัน
ครับผม แบรนด์ Weekend Camper นี่แหละครับ
อ๋อ เป็นผ้า canvas เหมือนกันแต่ว่า2เมตร
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลย สีนี้กันร้อนสุดละ
คือ ที่ร้านเนี่ยคือเน้นสีนี้ใช่ไหมสีนี้ก็คือดีนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเข้ากับพวกเต็นท์พวกอะไรได้ง่ายกับเฟอร์นิเจอร์เนาะ
ใช่
เพราะหลายๆคนก็มีพวกเฟอร์นิเจอร์สีบอกครีมครีมอะไรเงี้ยดูสบายตานะฮะที่ร้านขายอื่นได้ไหมครับ
ใช่ ก็มีพวกอุปกรณ์แคมป์ครับ โต๊ะเก้าอี้รถเข็น
เก้าอี้อ๋อ ฮะส่วนใหญ่ก็คือขายออนไลน์นะใน Shopee เห็น
Shopee ครับขายออนไลน์
Shopee ออนไลน์นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการมาซื้อที่ร้านมาลองทดลองก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูคลังของพี่ออฟกันนะฮะ ของเยอะมากๆเลยครับ โอ้โห นี่เป็นโกดังจริงเลยนะฮะ คลังแสงแคมปิ้งอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับเพื่อนๆ พี่ออฟนี่เขาจะเน้นขายออนไลน์นะครับ ขายใน Shopee ส่วนใหญ่ก็ เน้นส่งทางออนไลน์นะฮะ เดี๋ยวขอชมนี่นะโอ้นี่อะไรเนี่ย มีรถเต่าโบราณด้วย สะสมหรือว่าไงครับเนี่ย สะสมใช่ไหม
เอาไว้ออกแคมป์ครับ
อ๋อ อันนี้ใช้ได้จริงไหมอันนี้
ใช้ได้จริง
คือ ไม่ใช่ว่าติดเท่ๆเฉย่
เพิ งไปเซเว่นมา
รอพี่ออฟพาไปแคมป์แบบแนววินเทจอะอยากไปแนววินเทจที่แบบว่า
ฮาเล่เหรอ โอเค
เอารถวินเทจไปแคมป์เงี้ยเพราะเดี๋ยวนี้ยุคนี้เห็นคนนี่กลับมานิยมพวกรถบ้านที่เป็นวินเทจนะฮะ
ใช่ ครับ
หลายๆคนก็ชอบเอาเชฟโรเลตอะไรนะ G20 ไปแคมป์กัน
G20 ใช่กว้างขวาง
เนี่ย เห็
นอนสบาย
นเยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าฮาร์เลย์ไปแคมป์นี่ก็อาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มใช่ไหม
นี่ไง ต้องหาพวกโต๊ะเก้าอี้สายเบาไป
แล้วก็
ใส่กระเป๋าไป
ใส่กระเป๋าแล้วก็วางนี้ด้วยใช่ไหม
อันนี้ไว้ให้ผู้หญิงนั่ง
เอาอีกนั่งเดียวนะครับ <laughs> ตามคอนเซ็ปต์ของร้านคือไปเที่ยวด้วยได้แต่ขอเป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงเดียว โอเค very good เพื่อนๆเรามาดูนี่นะฮะ awning อีกตัวหนึ่งของ Weekend Camper นะครับ น่ารักมากเลยไซส์2เมตรใช่ไหมพี่ออฟ
2เมตรคูณ2เมตร50
แล้วพอใส่รถเก๋งเนี่ยนะ แล้วเวลากางมามันก็อยู่ประมาณความสูงแค่นี้
ตั้งเสาขึ้นได้
เราก็นั่ง เตี้ยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ แล้วแต่รถ
อ๋อสำหรับบางคนที่คิดว่ารถเก๋งแต่ว่าเฮ้ยไม่กล้าไปติดใช่ไหมเพราะคิดว่าเฮ้ยมันเตี้ยใช้งานไม่ได้เนาะ
<laughs> ใช่ครับ เมื่อวานก็มีมาร์ทมาติดใช้งานได้ถึงมันจะตรงนี้จะเตี้ย
แล้วก็
แต่เสาเราก็ทำสูงขึ้นหน่อยนึง
อ๋อก็ลาบลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม เน้นนั่ง เน้นนั่ง
เน้นนั่งเอาเนาะ
จะยืนไปยืนข้างนอก
เพราะถือว่ามันก็ลงทุนไม่แพงอ่ะ2 เมตรนี่ขายเท่าไหร่ครับ2 เมตร
4,300
4,300ถูกมากจริงนะ
ยี่ห้อเนี้ย
บอกเลยว่าบางทีนะครับไปซื้อเก้าอี้แบบพวกแบรนด์แคมปิ้งอ่ะตามในห้างนี่แพงกว่าอีกนะ
ใช่
ใช้งานได้แค่คนเดียวอันนี้คือนั่งกันสบายแบบโอ้โห
ใช้ครับ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ไปถึงก็กาง
3คน
awning ก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากันตอนเย็น มันร้อนมากว่าเรา
ใช่ตัวนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่ต้องโชว์เพราะว่าสภาพเหมือนกับตัวนู้นนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เต็นท์เนาะ
ในหลังคาก็มีขาย
ทริปหน้าเดี๋ยวจะไปโชว์ของจริงเลยดีกว่าให้พี่ออฟกางให้ดูว่ากางมาแล้วมันเป็นยังไงใช้งานยังไงนะครับ
ครับผม
คือวันนี้ที่มาเนี่ยคือผมอยากมาปรึกษาพี่ออฟนะว่า รถคันนี้อยากติด awning บ้าง เต็นท์ของผมมันกางออกไปทางเข้าอยู่ฝั่งนู้น
ครับผม
นะครับเราติด awning ฝั่ง
ฝั่งนี้
นี้ อ๋อแล้ว
Fortuner ทรงยาวๆเงี้ยติดได้ทั้ง2ไซส์เลย
อันนี้ใส่ไซส์ 2.5 หรือว่า 2 เมตรดี
2.5 ก็ได้ 2.5 ก็ดีครับ
ก็จะยาวพอเต็นท์ปะ
เนี่ย ยังแหลกรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยติดได้เลย
เดี๋ยวเลย
5 นาทีเสร็จ
อันนี้เสร็จโอ้โห โอเค เดี๋ยว วันหลังวันนี้พี่ออฟเข้าคิวเยอะนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยจองไว้สองสามท่านนะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะเอารถมาทิ้งไว้แล้วพี่ออฟก็ติดให้ แล้วก็เราก็มาดูผลงานกันที่เราจะไปแคมป์รอบหน้าใช้เต็นท์หลังคานะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยววันนี้ไงก็ขอตัวลากันไปก่อนยังไงเดี๋ยวขอฝากเพจมีเพจไหมครับพี่ออฟ
เพจชื่อ Weekend Camper Adventure ครับ
Weekend Camper นะ โอเค ถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจากช่อง Camping Club นะเดี๋ยวพี่ออฟอาจจะมีอะไรของแถมเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณนะครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ